เมื่อตอนประมาณม.6 ของผมเมื่อตอนประมาณม.6 มัธยมว่ะสาระจริงๆ ใช่แล้ว เมื่อตอนม.6 ช่วงปัดฉิม หรือการประถมนิเทศอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคือเรื่องของตอนไหนแต่รู้แค่ว่าอยู่ที่หอประชุมของที่โรงเรียนแต่ตอนนั้นเนี่ยมีพระอาจารย์เขาเรียกว่าพระอาจารย์เพราะว่าโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีสอบนักธรรมโทตรีเอกจัตวา ไปเรื่อยแล้วแต่ แล้วผมก็ เป็นคนหนึ่งที่ สอบไม่ผ่าน สักนักธรรมหนึ่งเลย มันเริ่มต้นด้วยขั้นไหนขั้นตรีใช่ไหม ผมสอบตรีไม่ผ่าน แล้วทางโรงเรียนเคยออกกฎมาบอกว่าถ้าคุณสอบไม่ผ่านเขาไม่ให้คุณจบ แต่เป็นไงล่ะ ผมจบยันมหาลัยเลยอะ ซึ่งผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นคำขู่หรือเป็นคำอะไร หรือสอบการเรียนนักธรรมนี่มันทำให้คนที่แข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคนที่ตั้งใจเรียนมันอาจจะได้อะไรกลับไปไงแต่ไม่ใช่กับผมผมไม่ได้ตั้งใจเรียนนักธรรมขนาดนั้น เอาละ เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญที่ว่าพระอาจารย์เนี่ยแหละ พระอาจารย์วันนั้นได้บอกว่าให้เขียนชื่อเล่นของตัวเองเขาเลยให้เขียนชื่อเล่นของคนที่เรา รักแล้วก็เคารพมากที่สุด4คนด้วยกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ4คน4คน4คน เอาละเด็กหลายคนก็ จะบอกว่าอันดับ1พ่อ2แม่3พี่4ตัวฉัน4คน4คนนี้นะ เสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็น พระอาจารย์เนี่ยก็คือจะเล่น ล้อเล่นกับความรู้สึกของเราผมยกตัวอย่างเช่นแกมักจะบอกว่าเอาละ จำชื่อของ4คนนี้ไว้ให้ดีๆนะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอาละวันนั้นเป็นวันที่เดินทางโดยที่ทั้งในรถคันนั้นเนี่ยมี4คนนั้นอยู่ แล้วเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเล่าว่าอะไรแต่มันต้องเสียสละไป1ชีวิต ใช่ ซึ่ง หลายๆคนก็จะมักจะเด็ดพี่ชายของตัวเองออกไป ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน <laughs> ก็คือผมเลือกพ่อแม่พี่แล้วก็ผม4คนผมก็เด็ดพี่ผมออกไปแล้วพระอาจารย์แกก็ล้อเล่นไม่หยุดเลยนะแกบอกละคนต่อไปล่ะตัดออกไปตัดตัดตัดออกไปตัดออกไป จนเหลือเพียงแค่ชื่อเดียว เหลือเพียงแค่ชื่อเดียวนะทุกคนก็แบบคือตอนนั้นซึ้งกันมากเลยทุกคนแบบ <laughs> คือน้ำตาทุกคนมักจะแบบชอบไหลกับเรื่องนักธรรมพวกนี้ เขาตอนที่มันเหลือตอนที่ เขาตัดสินใจให้ตัดชื่อคนสุดท้าย คนแรกคือพ่อผมคนที่สองคือแม่ผม แล้วเขาบอกให้ฉีกเลยนะเขาบอกให้ฉีกชื่อตรงนั้นทิ้ง ผมฉีกเบอร์2ทิ้งเลยคือผมฉีกแม่ของผม แล้วผมเอาปากกาของผมเติมไป ตรงช่องหนึ่งคือพ่อผมเขียนว่าพ่อและแม่ แล้วผมกำเอาไว้ พระอาจารย์ก็บอกว่า จงกำไว้นะเนี่ยแหละเราเลือกเขา เราก็ดูแลเขาดีๆนะ ผมก็อ๋อโอเคพ่อแม่ผมยังอยู่นี่ ผมก็ so happy แล้วก็ว้าว genius อันนี้คือเรื่องจริงนะที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมก็ พ่อกับแม่ ไม่ยาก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 เรื่องนี้ไม่ยากเรื่องนี้ไม่ยาก เราสามารถเลือกได้ มันก็เหมือนกับเรียกอะไรอ่ะเจอคนจมน้ำสองคนจะช่วยเลือกใคร ก็ช่วยทั้งสองคนสิ อ๋อ เรื่องโคตรเศร้า200 IQ เฉยอัจฉริยะ genius เห็นไหมเห็นไหมมีแต่คนบอกน้ำตาไหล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  เห็นไหม น้ำตาไหลผมก็เป็นหนึ่งในที่ เกือบจะซึ้งแหละแต่คือพระอาจารย์ล้อเล่นกับหัวใจของผมมากเกินไป แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้จุดจบของเรื่องนี้ อยู่ตรงภาพนี้ครับ พระอาจารย์เนี่ยเปิดวิดีโอวิดีโอหนึ่งให้ดู เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายการโดดตึกนี่แหละ ใช่ พระอาจารย์เนี่ยได้ทำการอัดคลิปมาเป็นคลิปที่ได้รับมาเนี่ยแหละไม่ได้อัดคลิป แล้ว ปรากฏว่าแกก็เปิดคลิปนี้ให้ดูแกบอกว่าชีวิตเราเนี่ยใครๆก็รักชีวิตตัวเอง แม้กระทั่งคนที่อยากจะกระโดดตึกก็ตาม ก็เหมือนในภาพนี้นั่นแหละ ใช่แล้ว พระอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้เปิดพล็อตเรื่องก็ประมาณนี้นั่นแหละ สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เป็นสีแดงเนี่ย พลัดตกลงมา แต่ในขณะที่เขาพลัดตกลงมานี้เนี่ย เขาได้จับ หรือว่าเกาะตึกเอาไว้ ซึ่งพระอาจารย์พยายามจะสื่อว่า เนี่ยแหละถึงแม้ว่าเราอยากที่จะฆ่าตัวตายมากแค่ไหนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สัญชาตญาณอ่ะ มันก็จะจับหรือว่าจะยึดเกาะอะไรไว้เพราะเราไม่อยากตาย จะเรียกว่าสวยงามก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นการฆ่าตัวตาย ใช่แต่อันนี้คือเรื่องจริงนะผมไม่รู้ทุกคนเคยเห็นคลิปนี้หรือเปล่า นั่นแหละมันเป็นแบบเอ้ยคนแบบจะกระโดดตึกจะกระโดดตึกจะกระโดดตึก สุดท้ายแล้วเหมือนแบบสะดุดขาตัวเองอ่ะคือแบบเหยียบอยู่เงี้ย ลื่นแล้วก็เกาะ นั่นคือร่วงไปแล้วอ่ะนั่นคือแบบมันตีลังกา ใช่แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนั้น มันอยู่ไหนเพราะว่าพระอาจารย์ผมก็เปิดให้ นี่ก็หลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว ใช่เนี่ยแหละเนี่ยคือเรื่องเล่าของผมแต่วันนี้ ไม่รู้เกี่ยวอะไรหรือเปล่ากับภาพนี้แต่ว่า นั่นแหละเรื่องเล่าในตอนเด็กเป็นอะไรที่สนุกสุดยอดคือผมเนี่ยพยายามจะ เล่าเรื่องอีกเรื่องนึงแต่ว่า มันต้องมีรูปมันเป็นรูปที่เท่มากซึ่งผมก็คิดว่ามันควรจะต้องมี ไม่งั้นก็เล่าไม่สนุก